สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูตัว control มอเตอร์นะครับ ตัวนี้ตัวเร่งเบารอบมอเตอร์นะครับ แทนที่เราจะเร่งให้มอเตอร์แรงหมุนสุดตั้งแต่แรกเลยนะครับ เราก็มีตัว control ตัวนี้มาช่วยนะครับ ในการปรับรอบให้ช้าลงนะครับ อย่างนี้นะครับ เราปรับรอบมอเตอร์ได้ ด้วย control speed control นะครับ ตัวนี้ super speed control ของเราตัวนี้สำหรับมอเตอร์ขนาด 250 วัตต์นะครับ speed control 250 วัตต์ ตัวนี้ใช้ในการควบคุมมอเตอร์ไม่ให้รอบ กระตุกนะครับ ตอนที่เราเสียบไฟนะครับ เราเปิดไฟเขาก็จะยังไม่ทำงานนะครับ จนพอเราจะเร่ง ให้เขาทำงานนะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้าไปดูในหน้าเว็บนะครับ คลิกที่ด้านล่างนะครับ อ่านข้อความด้านล่าง คลิกที่เว็บไซต์เลยนะครับ เข้าไปยังเว็บไซต์ไปดูราคาดูรายละเอียดในนั้นนะครับ แล้วก็ เราจะตอบไลน์ให้ในช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายเราขอหยุด เพราะว่าเราจะต้องทำของส่งให้ทุกท่านนะครับ ที่สั่งเข้ามา แล้วก็ ไลน์ก็ขอเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารในสิ่งที่ไม่เข้าใจหรือว่าหาวิธีเข้าเว็บนะครับ จะโทรหรือไลน์มาถาม นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนนะครับ ที่จะโทรมาหรือไลน์มา แล้วก็ไม่เข้าใจ ในการใช้งานนะครับ ครับตรงนี้เราก็ให้ท่านดูเพียงเท่านี้นะครับ นี่คือ control speed control นะครับ ขนาด 250 วัตต์ และ 350 วัตต์นะครับ เรามี 250 วัตต์ 350 วัตต์ 500 วัตต์นะครับ ตั้งแต่ 12 โวลต์ จนถึงใส่48 โวลต์นะครับ เข้าไปดูได้ในเว็บ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ